แบบรูปที่มีเลขซ้ำๆกันอย่างนี้ จะหาลำดับ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อย่างไร มาดูกัน อ่ะ อันนี้จะเป็นลักษณะการหาตัวเลขลำดับที่ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ว่าตัวที่ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้คือตัวเลขอะไร เอ่อ มันเป็นรูปแบบแบบนี้นะครับ เลขศูนย์เนี่ยถือว่า เอ่อ มีหนึ่งตัวนะฮะ เลขสามมีกี่ตัว เลขหนึ่งมีกี่ตัวก็มีสามตัว เลข เลขสองก็จะมีห้าตัว เลขสามก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดตัวครับ โอ้โห แสดงว่าเลขสี่ไปเรื่อยๆนะครับ เป็น เป็นเลขคี่นะครับ เอามาบวกกัน หลักการหาคือผลบวกของเลขคี่ ผลบวกเลขคี่นะครับ จะมีสูตรว่า n กำลังสอง นะ เช่น หนึ่งบวกสามบวกห้าบวกเจ็ด อันนี้ได้เก้า สิบหก ก็คือสี่ตัวบวกกันก็สี่ สี่ สิบหก ใช่ไหม ประมาณนี้ เช่นตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าลำดับตัวนี้คืออะไรนะครับ อ่า ตัวที่อะไรตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ตัวนี้คือลำดับที่สิบเจ็ดนะครับ นะ ลำดับที่สิบเจ็ด อันนี้คือลำดับที่สิบเจ็ดนะ อ่า ตัวอย่างง่ายๆเลย ตัวอย่างที่ง่ายๆ ลำดับที่สิบเจ็ด เอ๊ะ เราก็ต้องมาหาว่า เฮ้ย อะไรที่ยกกำลังสองเราได้สิบเจ็ด นะฮะ ก็ ก็ n เป็นสี่ ถ้าเป็นสี่ สี่กำลังสองมันได้อะไรครับ ได้สิบหก อ้าว ไม่ถึง นะ n เป็นห้า ก็ห้ายกกำลังสองเป็นยี่สิบห้า เออ สิบเจ็ด มันน้อยกว่าใครครับ มันน้อยกว่ายี่สิบห้า แสดงว่าสิบเจ็ด ต้องอยู่ในลำดับตรงนี้แน่นอน นะ อยู่ในที่ n เท่ากับเลขคี่ตัวที่ห้านั่นเองนะฮะ เลขคี่ตัวที่ห้านะ ตัวนี้เลขคี่นะ เลขคี่ตัวที่ห้านั่นเองนะครับ ดังนั้น เลขคี่นะครับ ถ้ามันเป็นเลขคี่นะ ลำดับที่หนึ่งนะฮะ มันก็คือเลขอะไรครับ มันคือเลขศูนย์นะ แต่ถ้าเป็นเลขคี่ลำดับที่สองนะ มันก็คือเลขอะไรครับ เลขหนึ่ง เลขคี่ลำดับที่สาม ลำดับที่สามนะครับ มันก็คือเลขอะไรครับ เลขสอง เลขคี่ลำดับที่สี่ มันก็คือเลขอะไรครับ ลำดับที่สาม เลขคี่ลำดับที่ห้าเนี่ยเราได้ n เท่ากับห้าใช่ไหม n เท่ากับห้า n เท่ากับห้านะฮะ มันจะเป็นลำดับที่อะไรครับมันจะกลายเป็นเลขอะไร ก็จะเป็นเลขสี่นั่นเองอ่านั้นสรุปลำดับที่สิบเจ็ดนะมันก็คือเลขสี่นั่นเอง เลียนแบบครับเดี๋ยวเราจะมาหาว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่ามันเป็น ลำดับที่ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดอ่ะมันคืออะไร นะเลียนแบบนะ ถ้าเป็น ลำดับที่ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ใช่ไหมฮะ เรามาหา n กำลังสองครับนะมาหา n กำลังสอง n กำลังสองเอาเท่าไหร่ดีนะเอ่อสมมติว่า n เป็นห้าสิบ ห้าสิบยกกำลังสองมันได้ สองพันห้าร้อย พอดีเลย แต่ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มันเกินนะเราไม่เอา n เป็นห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ดคูณกันสองครั้งนะจะได้ประมาณ สองพันหกร้อยหนึ่ง อ่าซึ่ง สองพันหกร้อยหนึ่ง มัน มันมากกว่า สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อ่าครอบคลุมนะครับ นั้นสรุปว่าเราได้ n เท่ากับใคร n เท่ากับห้าสิบเอ็ดแล้วนะฮะถ้า n เท่ากับห้าสิบเอ็ด n เท่ากับห้าสิบเอ็ด นะฮะก็ลบไปหนึ่งนะฮะก็กลายเป็นอะไรครับห้าสิบนั่นเองนะครับ ดังนั้นข้อนี้ตัวที่ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มันคือเลขห้าสิบนั่นเอง จบ